ฮัลโหล ฮัลโหล มาจ้า มาจ้า มากันอีกแล้วทุกคน มาพบเจอกันวันนี้ในช่องมีดีเต็มพุง วันนี้ไม่ได้พามากินนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้พามากิน วันนี้เราไปช้อปปิ้งกันมา เมื่อคลิปก่อนเรารีวิวนะ เราไปช้อปปิ้งอาหารร้านเอเชียมา ไปซื้อของร้านเอเชียมาได้ของ thai ๆมากินนะ วันนี้เราไปซูเปอร์มาร์เก็ตของเดนมาร์ก เราก็มารีวิวกันอีกแล้ว เรามาอวดกันอีกแล้วว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้างนะทุกคน วันนี้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่เดนมาร์ก อันดับแรกเลยทุกคน พาสลีย์นะคะ พาสลีย์ พาสลีย์นะคะ ผักของเรา เราขาดไม่ได้ ไข่ค่ะ ได้ไข่มาหนึ่งแผงนะคะ เป็นไข่ไก่เนาะ ไข่ไก่ที่นี่นะคะ ทุกคน ถ้าใครที่ยังไม่เคยได้มาอยู่ทางยุโรปนะคะ ทางนี้นะ ก็มาใหม่ๆจะแปลกใจนิดนึงว่า เอ๊ะ ไข่มันเป็นสีขาวนะคะ ไข่เป็ด เอ้ย ไข่ไก่นะคะ นี่นะคะ มันจะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ แต่มันเป็นไข่ไก่ ซึ่งเรามาจากประเทศไทย เราจะคุ้นชินกับการที่ว่าไข่ไก่มันจะต้องเป็นสีน้ำตาลนะคะ เพราะไข่ไก่มันจะต้องเป็นสีน้ำตาล ถ้าไข่สีขาวคือไข่เป็ดนะคะ เราจะคุ้นชินกับอะไรแบบนี้นะ แต่มาที่นี่นะคะ ไข่ไก่จะเป็นสีขาวนะคะ ไข่ไก่ก็เป็นสีขาวนะคะ มันแล้วแต่พันธุ์ไก่ ซึ่งมันก็เป็นความรู้ใหม่ของแม่จ๋านะ มันเป็นความรู้ใหม่ของแม่จ๋า เพราะตอนแม่จ๋าอยู่ไทยก็ไข่สีขาวคือไข่เป็ด ไข่สีน้ำตาลคือไข่ไก่ แต่ที่นี่สีขาวก็คือไข่ไก่ค่ะ แล้วแต่พันธุ์แม่ไก่นะคะ แล้วก็เราได้อาหารเป็นอาหารสำเร็จรูปมา อาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูปเป็นอาหารของคนเดนมาร์กเนาะ ก็อย่าถามแม่จ๋าเลยว่ามันคืออะไรบ้างเนาะ ก็ดูนะคะ ประมาณนี้ละค่ะนะคะ ก็เราก็เอาไป มันใส่เป็นแบบว่าตู้อบนะคะ ตามเวลาเขาก็จะมีวิธีว่าไปอุ่นไปวอร์มไปอะไรกี่นาทีกี่นาที ความร้อนเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะบอกไว้เนาะ สะดวกง่ายๆนะ อันนี้ก็สำหรับของคุณสาจ้ะ แม่จ๋าก็จะไม่ค่อยถนัดแนวนี้นะคะ แล้วก็ได้อันนี้มานะคะ น่าจะเป็นประมาณ <laughs> เป็นเหมือนแกงกินกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็เป็นอาหารแถบทางของเขาอะนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ เราก็ไปอุ่นไปวอร์มนะคะ แล้วก็สิ่งนี้ค่ะก็เหมือนกัน อาหารสำเร็จรูปนะคะ แม่จ๋าก็จะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องชื่ออาหารของที่นี่หรอกค่ะ เพราะว่าในแต่ละวันของแม่จ๋าเนี่ย แม่จ๋าจะกินอาหารไทยซะเป็นส่วนมาก คิดซะว่า 95% แม่จ๋ากินอาหารไทย อีก 5% แม่จ๋ากินอาหารของทางเดนมาร์กเขาเนาะ เพราะแม่จ๋าจะไม่ค่อยชอบเลยนะคะ อาหารฝรั่งอะไรพวกเนี้ยนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องอาหารของทางแถบทางนี้สักเท่าไหร่ ไม่ค่อยได้กิน แล้วก็ ไม่ค่อยได้ทำและอีกอย่างหนึ่งก็ทำไม่ค่อยเป็นด้วยนะคะก็กลายเป็นว่าเอาให้ดูแล้วกัน แต่ว่าชื่ออะไรก็ไม่ได้บอก เพราะว่าจะไม่รู้อ่ะมา แครอทจ้าแครอทของเรา ถ้าแม่จ๋าไปช้อปปิ้งนี่จะเน้นเรื่องผักนะคะ จะเน้นเรื่องผักซะมาก คุณสาบอกว่าถ้าแม่จ๋าช้อปปิ้งนี่จะได้ผักมาเยอะ แต่ถ้าคุณสาไปช้อปปิ้งก็จะได้ประมาณอาหาร อาหารที่เป็นอาหารสำเร็จรูป แล้วก็เป็นพวกขนมเป็นช็อกโกแลตเป็นอะไรไปพวกนั้นนะคะ แล้วก็ต้นหอมของเราจ้า ต้นหอมนะคะ เน้นผักเลยมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเอาไว้มาตำ somtam เนาะบรอกโคลีค่ะบรอกโคลีหัวนี้ 12 โคนนะคะที่พูดคือจำได้อยู่ในหัว 12 โคนก็นะคะ คูณ 5 ไปค่ะบรอกโคลีหัวนี้ ได้กล้วยมา2ลูกนะคะ กล้วย2ลูก <laughs> คุณสาเขาจะชอบกินกล้วย และก็กะหล่ำอันนี้เป็นกะหล่ำเจดีทุกคนกะหล่ำเจดีหรือมันก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปแต่ละท้องถิ่นเนาะแต่แม่จ๋าจะเรียกกะหล่ำเจดีมันสวย เรื่องของเรื่องคือ จริงๆแม่จ๋าจะไม่ซื้อหรอกแต่คุณสาโอ้ยสวยดีคุณสาให้ซื้อมา นางก็จะเป็นอะไรประมาณนั้นแหละนี่นะคะ ทุกคนจะโชว์ให้ดู แม่จ๋าจะเรียกว่ากะหล่ำเจดีนะคะ หรือบางชื่อเขาก็จะเรียกกะหล่ำเศียรพระนะ หรือก็มีอีกหลาย ๆ ชื่อนะ แต่แม่จ๋าก็จำไม่หมด แต่ที่แม่จ๋าจำได้คือแม่จ๋าจะเรียกว่าเป็นกะหล่ำเจดีเนาะทุกคนกะหล่ำเจดีกะหล่ำเศียรพระทุกคนดู สวยงามมากนะกะหล่ำหัวกะหล่ำแบบนี้นะทุกคนเนาะไม่กล้ากินเนาะมันสวยเนาะแต่เอามาตั้งโชว์หรือเอามาแบบว่าอวดอวดกันแบบนี้สวยดีนะคะ ใครเคยเห็นบ้างนะ หรือใครยังไม่เคยเห็นนะคะ ก็ดูนะนี่ค่ะแม่จ๋าเอามาอวดนะคะ ช่องนี้ชอบอวดค่ะขี้อวด โอเค นะเดี๋ยวเราใส่ถุงไว้เหมือนเดิมก่อน นะใส่ถุงเข้าไว้เหมือนเดิม เวลาไปช้อปปิ้งทีไร ไม่พลาดค่ะแม่จ๋าเรื่องผักนะชอบซื้อผัก แต่ก็อย่างว่าที่นี่มันก็ผักไม่หลากหลาย เท่ากับบ้านเราผักที่แบบว่าที่เราชอบกินเนาะแล้วก็ได้ถั่วมาทุกคน ถั่วมาจะเรียกว่าถั่วฝักยาวก็ได้สำหรับเรา แต่มันก็จะประมาณคืบหนึ่งนะคะ มันจะประมาณไม่ถึงคืบหรอกเนี่ยก็จะประมาณเลยนิ้วมาหน่อยหนึ่งนะคะ เอามาใช้เป็นถั่วฝักยาว ใช่ ขนมปังดำของเดนมาร์กค่ะนี่ของคุณสาได้ซอสเทอริยากิมา ได้แป้งพิซซ่ามาค่ะ แป้งพิซซ่า แล้วก็อันนี้ก็เป็นงาเนาะเอาไว้เวลาทำเทอริยากิก็โรยงา ไก่เทอริยากิอะไรแบบนี้ เป็นน้ำผลไม้จ้า เป็นน้ำผลไม้สอง น้ำผลไม้ แล้วก็เป็นโยเกิร์ตสอง หนึ่ง แล้วก็เป็นนมหนึ่ง แล้วก็เป็นถั่วค่ะ ถั่ว อันนี้เอามากินเล่นได้ เอามาไว้ใส่ผัดไทยนะคะ แล้วก็แกงมัสมั่นได้ นี่ทั้งหมดของวันนี้ที่เราไปช็อปกันมาจ้านะคะ ก็โอเค ทุกคน คลิปนี้ก็อวดก็อ้างกันเรียบร้อยแล้วนะคะ อวดให้สาสมใจ อวดจนสาสมใจ แล้วก็จะขอบายบายไปก่อน แล้ว พบกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ